สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมอาร์กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมไหมครับกันเองครับเฮ้เฮ้ จะไม่นั่งขอโทษที นายสัตว์เหี้ยผมเองดีขอโทษครับที่มีคำหยาบ โอเคอาจจะไม่ได้ยินกันนะครับ อ่ะนะขอโทษที ถ้าได้ยินก็บอกด้วย สิบหัวสิบเลยกูพูดไปเนี่ย นะวันนี้เราจะมาเล่นไมน์คราฟ add-on กันนะครับ นะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร ก็โอเค โอเคนะมาต่อ ลงแกนออนครบแล้วก็ตั้งเซิร์ฟไข่เดียวยังไม่ได้ปรับโหมดทีเดียวจะปรับแล้ววะเออไม่รู้ แค่รอมันเข้าเกมครับ นะ ต่อไปนี้ผมจะขอตัดคลิปก่อน โอเคเกมเข้าแล้ว นี่มาที่ไหนวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ โอเค ก็ได้ มันมีเขาแล้วมันมีเขาดิวะ นะมีเขาเขามาก โอเค ทำไมน้ำลงงุนได้ โอ้ ตอนถือเป็นขวดเหล็กเลย ว้าวเท่จัง วี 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 ว้าว ครับผมจะอ่านจะพักนิดหน่อยนะ ว่าคลิปนี้ก็เป็นแค่คลิปเล่นๆกันเลยกันนะ บาย